ระบบประมวลผลรายการ Transaction Processing System หรือ TPS คือระบบสารสนเทศที่ใช้ในการเปลี่ยนข้อมูลดิบให้อยู่ในรูปแบบที่เครื่องจักรสามารถอ่านได้ เก็บรายละเอียดรายการ ประมวลผลรายการ และสั่งพิมพ์รายละเอียดรายการออกมาได้ ระบบประมวลผลรายการมักนิยมใช้ในการประมวลผลบัญชีการขาย หรือประมวลผลข้อมูลสินค้าคงคลัง ในการดำเนินงานของระบบประมวลผลรายการ ข้อมูลจะถูกนำเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ของระบบสารสนเทศ โดยระบบประมวลผลรายการจะทำการบันทึกรายการลงในฐานข้อมูล และผลิตเอกสารที่เกี่ยวข้องกับรายการนั้นออกมา อาจอยู่ในรูปแบบของรายงาน ตาราง กราฟ ภาพเคลื่อนไหว และเสียง ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้สารสนเทศนั้นๆ ระบบประมวลผลรายการ หรือ TPS สามารถแบ่งตามวิธีการประมวลผลข้อมูลได้แก่ 1. Batch Processing System หรือระบบการประมวลผลแบบกลุ่ม คือข้อมูลจากหลาย ๆ รายการ จากผู้ใช้หลาย ๆ คน หรือจากช่วงเวลาหลาย ๆ ช่วงที่ถูกรวมเข้าด้วยกัน จะใช้ระบบการประมวลผลแบบกลุ่มนี้ เมื่อข้อมูลไม่จำเป็นต้องปรับปรุงในทันที และมีข้อมูลจำนวนมากที่คล้ายกัน และจะต้องถูกประมวลผลในครั้งเดียวกัน 2. Online Processing คือข้อมูลจะได้รับการประมวลผลและทำให้เป็น output ทันทีที่มีการป้อนข้อมูลของธุรกรรมเกิดขึ้น 3. Hybrid System เป็นวิธีการที่ผสมผสานระหว่างแบบที่ 1 และแบบที่ 2 เข้าด้วยกัน โดยอาจมีการรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นทันที แต่การประมวลผลจะทำในช่วงระยะเวลาที่กำหนด ลักษณะสำคัญของระบบสารสนเทศแบบ TPS มีดังนี้ มีการประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่มาจากภายในและผลที่ได้เพื่อตอบสนองต่อผู้ใช้ภายในองค์กรเป็นหลัก กระบวนการการประมวลผลข้อมูลมีการดำเนินงานเป็นประจำ เช่น ทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุก2สัปดาห์ มีความสามารถในการเก็บฐานข้อมูลจำนวนมาก มีการประมวลผลข้อมูลที่รวดเร็ว เนื่องจากมีปริมาณข้อมูลจำนวนมาก TPS จะคอยติดตามและรวบรวมข้อมูลภายหลังที่ผลิตข้อมูลออกมาแล้ว ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปและที่ผลิตออกมา มีลักษณะโครงสร้างที่ชัดเจน ความซับซ้อนในการคิดคำนวณมีน้อย มีความแม่นยำค่อนข้างสูง การรักษาความปลอดภัยตลอดจนรักษาข้อมูลส่วนบุคคลมีความสำคัญเกี่ยวข้องโดยตรงกับ TPS ต้องมีการประมวลผลที่มีความน่าเชื่อถือสูง หน้าที่ของ TPS มีดังนี้ 1. การจัดกลุ่มของข้อมูล คือการจัดกลุ่มของข้อมูลลักษณะเหมือนกันเอาไว้ด้วยกัน 2. การคิดคำนวณ การคำนวณโดยการใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ เช่น บวกลบคูณหาร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ เช่น การคำนวณภาษีขายทั้งหมดที่ต้องจ่ายในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา 3. การเรียงลำดับข้อมูล การจัดเรียงข้อมูล เพื่อทำให้การประมวลผลง่ายขึ้น 4. การสรุปข้อมูล เป็นการลดขนาดของข้อมูลให้เล็กหรือกระทัดรัดขึ้น 5. การเก็บ การบันทึกเหตุการณ์ที่มีผลต่อการปฏิบัติงาน อาจจำเป็นต้องเก็บรักษาข้อมูลไว้ โดยเฉพาะข้อมูลบางประเภทที่จำเป็นต้องเก็บรักษาไว้ตามกฎหมาย ที่จริงแล้ว TPS เกี่ยวข้องกับงานทุกระดับในองค์การ แต่งานส่วนใหญ่ของ TPS จะเกิดขึ้นในระดับปฏิบัติการมากกว่า ถึงแม้ว่า TPS จะจำเป็นในการปฏิบัติงานในองค์การ แต่ระบบของ TPS นั้นก็ไม่เพียงพอในการสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร ดังนั้นองค์การจึงจำเป็นต้องมีระบบอื่น ๆ สำหรับช่วยผู้บริหารด้วย วงจรการทำงานของ TPS 1. การป้อนข้อมูล หรือ Data Entry เป็นส่วนแรกหรือจุดเริ่มต้นของวงจรการปฏิบัติงานทางธุรกิจ โดยการป้อนข้อมูลจะเป็นการเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้น แล้วทำการป้อนลงไปในระบบคอมพิวเตอร์เพื่อรอการนำไปใช้งาน โดยที่ข้อมูลส่วนมากจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากเอกสารที่เกิดจากการดำเนินงานของธุรกิจในแต่ละวัน 2. การประมวลผลหรือการปฏิบัติงานกับข้อมูล Transaction Processing หลังจากการป้อนข้อมูลหรือเปลี่ยนรูปแบบของข้อมูลให้เหมาะสมแล้ว ขั้นต่อไปจะเป็นการนำเอาข้อมูลที่จัดเก็บไปประมวลผล ซึ่งผู้ใช้สามารถทำได้ 2 วิธีดังต่อไปนี้ 2.1 Batch หรือแบบครั้งต่อครั้ง เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ระยะหนึ่ง เพื่อรอให้มีปริมาณข้อมูลเพียงพอ แล้วจึงทำการประมวลผล เพื่อให้ได้สารสนเทศสำหรับการใช้งาน การประมวลผลแบบครั้งต่อครั้ง เหมาะที่จะใช้กับระบบสารสนเทศที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงานโดยตรง หรือลักษณะของงานที่ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล ตลอดจนไม่มีความเร่งด่วนในการใช้งานสารสนเทศ 2.2 Real Time หรือแบบตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง การประมวลผลข้อมูลจะเกิดขึ้นทันทีที่ข้อมูลถูกป้อนเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบจะประมวลผลให้สารสนเทศที่เป็นจริงตามสถานการณ์ โดยไม่ต้องทำการรวบรวมข้อมูลเข้าเป็นกลุ่ม การประมวลผลตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง จะเหมาะสมกับธุรกิจที่ต้องตอบสนองกับสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว 3. File Database Updating หรือการปรับปรุงฐานข้อมูล ผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลจะถูกนำไปปรับปรุงและจัดเก็บอย่างเป็นระบบในฐานข้อมูลหรือไฟล์ต่างๆ ซึ่งการปรับปรุงข้อมูลอาจทำเป็นระยะๆ ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานและความทันสมัยของข้อมูลที่อยู่ในฐานของข้อมูล 4. การผลิตรายงานและเอกสาร Document and Generation เป็นการผลิตรายงานและเอกสารอ้างอิงภายในองค์กร ซึ่งสามารถแบ่งการผลิตรายงานและเอกสารออกเป็น 3 ประเภทดังต่อไปนี้ 4.1 เอกสารที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศ Information Document เป็นเอกสารที่แสดงให้เห็นรายละเอียดของการทำงานในแต่ละกระบวนการที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ตลอดจนรายงานถึงปัญหาหรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการทำงาน 4.2 เอกสารการปฏิบัติการ Action Document เป็นเอกสารที่ก่อให้เกิดการปฏิบัติงานของผู้รับเอกสาร เช่น ใบสั่งซื้อสินค้า เมื่อเอกสารนี้ถูกส่งไปถึงผู้ขายวัตถุดิบ ก็จะก่อให้เกิดการปฏิบัติงาน โดยที่ผู้ขายต้องจัดส่งสินค้าตามที่ระบุในใบสั่งซื้อ ให้แก่ผู้ซื้อให้ทันตามกำหนดหรือเช็คเงินสด เมื่อผู้รับเช็คไปถึงธนาคารก็จะก่อให้เกิดการทำงาน คือสามารถขึ้นเงินได้นั่นเอง 4.3 เอกสารหมุนเวียน Circulating Document เป็นเอกสารที่ถูกส่งออกไปแล้วจะมีการหมุนเวียนไปยังผู้เกี่ยวข้องต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกขององค์การ เพื่อให้รับทราบหรือดำเนินงาน 5. การให้บริการสอบถาม Inquiry Processing ปกติองค์การธุรกิจจะจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่เกิดจากการปฏิบัติงานเอาไว้เป็นหลักฐาน นอกจากข้อมูลจะได้รับการประมวลผลและนำไปปรับปรุงให้มีความทันสมัยแล้ว TPS จะทำหน้าที่ตอบสนองตามที่ผู้เกี่ยวข้องร้องขอเข้ามา หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ TPS เป็นการใช้ข้อมูลและสารสนเทศที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินงานในแต่ละวันของทั้งตัวองค์การ และผู้ใช้งานสารสนเทศจากภายนอกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างระบบ TPS นะคะ ระบบจ่ายเงินเดือน ระบบบันทึกคำสั่งซื้อ ระบบใบกำกับสินค้า และระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปค่ะ
ขอจบการนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ